นิทานเรื่อง หนูน้อยเจ้าปัญญาแห่งชายทุ่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนา มีหนูน้อยคนหนึ่งชื่อว่า คำแก้ว แม้ยากจนแต่เป็นเด็กฉลาดและกตัญญูยิ่งนัก วันหนึ่ง เจ้าเมืองประกาศว่า ใครแก้ปันนาได้จะได้รับรางวัลใหญ่ ปันนานั้นคือ สิ่งใดเอ่ย เดินก็ได้ บินก็ได้ และว่ายน้ำก็ได้ ผู้คนทั้งเมืองคิดเท่าใดก็คิดไม่ออก แต่คำแก้วยกมือแล้วตอบอย่างสุภาพว่า คำตอบคือ เวลา เพราะเวลาเดินไปข้างหน้า บินผ่านวันคืน และไหลเหมือนสายน้ำ เจ้าเมืองได้ฟังถึงกับยิ้มกว้าง ประทานรางวัลและส่งเสริมให้เด็กน้อยได้เล่าเรียน คำแก้วจึงได้เป็นเด็กดีคู่บ้านคู่เมืองสืบมา ข้อคิด สติปัญญาและความสุภาพ คือทรัพย์ที่มีค่ายิ่งกว่าเงินทอง เด็กดี แม้อยู่ในที่ต่ำ ก็สามารถสูงด้วยความรู้ได้